แม่แมวเนี่ย จะคอยดูแลตัวลายตัวทางขวามือเนี่ย เขาจะเป็นห่วงตัวทางขวามือ ซึ่งตัวนั้นเป็นตัวแรก เป็นลูกคนแรกของเขา ลูกตัวแรกของเขา ซึ่งป้าไม่ได้สังเกตค่ะ พอลูกบอกว่าแม่แม่ ใจฟูเนี่ย เขาจะ หวง ตัวลายเนี่ย มากกว่าตัวเทา ซึ่งก็ไม่รู้เพราะอะไร ป้าอยากจะจับหน้าเจ้าตัวเทามาให้ดู หน้าเหมือนลูกหมาเลยอ่ะ เป็นลูกแมวแต่หน้าเหมือนลูกหมา นั่นน่ะ ดูแม่เขา แม่เป็นพันธุ์ที่ขนค่อนข้างยาว ขนค่อนข้างยาวดังนั้นเนี่ย ป้าว่าลูกแมวสองตัวเนี่ย ขนยาว <laughs> น่ารัก ตอนที่ป้ากลับเมืองไทย ป้าไม่รู้ว่าเจ้าดำเนี่ยท้องนะ พอกลับมาลูกสาวไปรับที่สนามบิน ช่วงที่นั่งรถมาแม่เลยบอกว่า ลูกสาวบอกป้าว่า แม่ ดำเนี่ยเขามีชื่อเล่นเขาว่าดำ ชื่อจริงภาษาไทยเขาชื่อใจฟู ชื่อภาษาอังกฤษเขาคือไอเดีย นี่ เพราะว่าใจฟูฝรั่งออกเสียงไม่ได้ ก็จะต้องบอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าไอเดีย ไอเดียเวลาเขาเรียกเขาเรียกไอเดีย ไอเดีย IDR ไม่ออกไอเดียนะคะ เลยบอก เอ๊ะเขาเรียกใครเนี่ย ลูกเลยบอกแม่แม่ ใจ แม่จะเห็นว่าใจฟูมีอะไรเปลี่ยนไป ป้าไม่ได้คิดแม้แต่น้อยเลยว่า ดำเนี่ยจะท้อง พอมาถึงแม่ดูใจฟูสิลูกบอก ป้าเลยมาดูท้องเขาป่องๆเลยอุ้ย ยายดำท้องเหรอเนี่ย ลูกเลยบอกนั่นน่ะสิแม่ ลูกก็โทษป้านะสิ ลูกก็โทษป้าบอก แม่แน่ๆเลยอ่ะ ปล่อยให้แมว ป้าเลยบอกแม่ไม่ได้ปล่อยนะ มันมีปัญหาก็คือ แมวของพวกเราตัวผู้น่ะ ไม่รู้ พูดไปเถอะ พูดไปเลย เพราะป้าเคยไลฟ์อยู่ช่องหนึ่งป้าพูดเรื่องพาแมวไปทำหมัน แล้วมี ผู้ประสงค์ดีค่ะ ชื่อช่องเขา ป้าว่าป้าจำชื่อช่องไม่ผิดนะ ชื่อช่องเขาว่า แจ้งเตือนนอกระบบ เนี่ย ถ้าจำชื่อช่องไม่ผิด ชื่อคล้ายๆอย่างนี้แหละ ป้าไลฟ์ไป ป้าไลฟ์อยู่ช่องที่จะพูดให้ฟังเนี่ยค่ะไลฟ์อยู่ได้ 46 นาที ช่องนั้นก็โผล่ขึ้นมา ทีเนี้ยโทรศัพท์ของป้าเนี่ย เวลาไปไลฟ์อยู่ข้างนอกเนี่ย จอมันจะค่อยๆมืด มืด มืด มืดลงหมายถึงเครื่องนี้ด้วยนะคะ ป้าก็เลยนึกว่าเป็นน้องอีกคนหนึ่งที่ชื่อช่องเขายาวๆ เป็นชื่อธรรมดา ป้าก็ทักแบบหัวเราะ แต่จำมันอ่านไม่ออกหรอกค่ะ เพราะว่าหน้าจอมันมัว เขาก็บอกว่าป้าเนี่ยละเมิดกฎชุมชน ไลฟ์นี้ของคุณน่ะละเมิดกฎชุมชน คุณจะต้องปิดไลฟ์ภายใน 3 นาที ไม่เช่นนั้นบัญชีคุณจะถูกปิดอย่างถาวร เอ๊ะ ทำไมถ้าเป็น YouTube เตือน ทำไมมาเตือนขณะที่เขากำลังไลฟ์ ส่วนมากจะเตือนด้วยวิธีอื่นๆ นะคะ ป้าก็ เอ๊ะ เราจะเชื่อดีไม่ดี แล้วก็ถามน้องๆ ที่อยู่ในไลฟ์ตอนนั้นน่ะ มีอยู่ 13 คนหรือไงเนี่ยค่ะ เลยบอกน้องๆ ลองช่วยบอกป้าหน่อยว่า ป้าควรที่จะปิดไลฟ์นี้เดี๋ยวนี้ไหม ไม่มีใครตอบป้าค่ะ ไม่มีใครตอบ ป้าก็เลยบอก ไม่กลัว ไลฟ์ต่อไปเลย <laughs> แต่ในที่สุด ป้าก็ปิดไลฟ์นั้นค่ะ ป้าปิดไลฟ์นั้น ป้าเลยบอก เอ๊ะ หรือว่าป้าพูดเรื่องพาแมวไปทำหมัน คนช่องแจ้งนอกระบบ อะไรแจ้งเตือนนอกระบบหรืออะไรเนี่ย ป้าจำไม่ได้แล้ว ถึงมาเตือนบอกให้ปิดไลฟ์บอกว่าผิดกฎชุมชน นี่ <laughs> ได้ยินเสียงแมวไหมคะ ลูกสาวป้าซื้อ มันคล้ายเป็นหมอน มันคล้ายเป็นหมอนแต่มันจะรอบคอเลยอะ ใส่ไปในคอแมวที่เพิ่งพาไปทำหมันมา นั่นเขาเลียค่ะ เลียเลยดังครากครากอยู่อย่างนั้นนะคะ <sighs>